สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mintlalita88 หรือช่อง Minecraft Infinity ค่ะ วันนี้เราจะมาอ่านการ์ตูนเรื่องกระรอกน้อยเก่งกาจทุกอย่างเลย ตอนที่ 4 แล้วค่ะ หวัดดี เจ้ากระรอกหนีออกจากบ้าน กระรอกหนีออกจากบ้าน พูดแบบนั้นก็เหมือนว่าฉันก่อเรื่องเลย ฉันก็แค่หนีมาเพราะอยากรอดชีวิตน่ะ คุณชาย ตอนนี้คุณหนูอยู่ในวัยที่บอบบางมากนะคะ บอกว่าหนีความจริงยังจะดีกว่า ไปสภาพนี้ไม่ได้นะครับ เช็ดเลือดก่อนค่ะ หรือไม่ก็หนีเอาชีวิตรอด ถึงจะไม่เคยมาที่คฤหาสน์ดยุค แต่ฉันก็รู้จักเพราะเคยเห็นรูปปั้นมาก่อน ใบหน้านั้นคือ คาริทุส แอลอัสลาน นักดาบอัจฉริยะที่ตระเวนไปตามสนามรบราวกับเป็นบ้านของตัวเองตั้งแต่อายุ 10 ขวบ ฝีมือที่ไร้ความปราณีทำให้ผมที่เปื้อนไปด้วยเลือดกลายเป็นสีแดงจนดำจำสีเดิมไม่ได้จึงถูกขนานนามว่า ราชสีแดง ผู้ชายคนนี้คือพี่ชายของฉัน น้องงั้นเหรอ เขาไม่พอใจที่มีฉันเป็นน้องอย่างนั้นเหรอ ทำไมถึงได้มีกลิ่นคาวของงูออกมาจากตัวเธอ กลิ่นคาวของงูจะว่าไปสิ่งนี้ก็คือ นัยน์ตาสีทองของอัสลานที่ใช้ข่มผู้คนได้เพียงแต่ปลายตามอง ดวงตาของสัตว์ดุร้าย แต่นี่มันต่างจากที่เคยได้ยินมาเลยไม่ใช่การกดขี่แต่อ่อนโยนและอบอุ่นราวกับมาเติมภาชนะที่ว่างเปล่า เธอสายตาที่เต็มไปด้วยความไม่พอใจที่มีฉันเป็นน้อง เธอไม่กลัวฉันเหรอ คะ โอ๊ยทำอะไรฉันเนี่ยไม่นะ ปล่อยฉันลงไปเดี๋ยวนี้ อยู่นิ่งๆน่ะ เขาอุ้มฉันเหรอ แบบนี้หมายความว่ายังไงกันนะ เรียบร้อยกลายเป็นกลิ่นที่ดีแล้ว ไม่ว่าจะชาติก่อนหรือชาตินี้ก็เพิ่งเคยเจออย่างนี้เป็นครั้งแรกเลยแล้วเวลาแบบนี้ต้องทำยังไงล่ะ ตายแล้วเหรอ ทำไมไม่ขยับล่ะ คุณชายอย่าพูดอย่างนั้นต่อหน้าคุณหนูได้ยังไงกันคะ แต่ต้องเว้นระยะห่าง หัวใจแทบจะเด้งออกมาแล้ว ค่ะ คุณหนูเป็นอะไรหรือเปล่าคะ ทำไมถึงทำอย่างนั้นนะ ไม่ได้เกลียดฉันหรอกเหรอ คุณชาย คุณหนูยังเด็กอยู่ต้องระมัดระวังให้ไม่ให้บาดเจ็บสิคะ ฉันยังไม่ได้ดึงดาบออกมาเลยนะ ถ้าแค่นี้ก็บาดเจ็บแล้วคงอยู่ได้ไม่นานอ่ะ ดาบดึงออกมา ดึงดาบออกมา เฮ้ยมันอะไรกันน่ะ แต่ถึงยังไงสิ่งนี้อะไรกันคะ เรียกน้องสาวอย่างนั้นไม่ได้นะคะ แล้วจะให้เรียกว่าอะไรล่ะ ก็เด็กนี่จะกระรอกนี่ ไม่มีชื่อนี่นะ ชื่อ เดือนนี้เธอรับผิดชอบเลือดผสมนั้นใช่ไหม มีภาระเพิ่มอีกอย่างแล้ว ฉันจองริบบิ้นอัญมณีไว้ก่อนแล้ว ห้ามแตะต้องนะ ฉันไม่มีชื่อจนถึงอายุ10 ปี ฉันถูกเรียกว่าเลือดผสมอยู่เสมอ ว่าแต่ทำไมที่นี่ถึงเรียกคุณหนูว่าเลือดผสมล่ะคะ เรียกชนชั้นสูงอย่างนั้นน่าจะเกิดเรื่องใหญ่ไม่ใช่หรอคะ เรื่องใหญ่บ้าบออะไรดูที่ท่านไวเคาเตะทำกับหลานแท้ๆอย่างเลือดผสมนั่นสิ แล้วเรื่องแค่นี้เราจะโดนดุเหรอ ใช่แล้วเด็กนั่นก็เป็นเลือดผสมจริงๆนี่นาเห็นตาสีดำนั่นไหม ตาสีดำในตาของมนุษย์มังกร ในตาของมนุษย์งู ในตาสัตว์ของมนุษย์สิงโต ตาของมนุษย์สัตว์ที่เป็นที่รู้จักในอาณาเขตล้วนเป็นสีทอง ยิ่งมีเลือดของมนุษย์สัตว์เข้มข้นมากเท่าไหร่ก็ยิ่งมีในตาสีทองเข้มยิ่งขึ้น เพราะมันเป็นแค่เลือดผสมไง ใช่ก็ตาสีดำนี่นา ยกเว้นตาสีดำของฉันคนเดียว ไม่ นั่นมันตัวฉันก่อนจะย้อนเวลากลับมา ฉันไม่ได้ไร้ชื่อแต่ไม่ได้ชื่อเลือดผสมด้วย ฉันมีชื่อตอนประมาณ10 ขวบก่อนที่จะย้อนเวลา ท่านพ่อได้ส่งจดหมายมาให้เป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายพร้อมกับแนบชื่อมาด้วย แม้ว่าบางทีอาจจะเป็นแค่ชื่อที่ตั้งขึ้นอย่างไม่ใส่ใจและเขียนส่งมา แต่เมื่อมาถึงมือฉันแล้ว ฉันก็จะ รักษาสิ่งที่เป็นของฉันให้ได้ ฉันมีชื่อค่ะ เบ็ตตี้ค่ะ คือชื่อของฉันเองค่ะ เบ็ตตี้เหรอคะ อะไรนะ เอาล่ะทุกคน ตอนที่4กำลังเข้มข้นเลยค่ะ จบลงแล้วนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ กดแชร์ไปเยอะๆนะ เราจะได้มีกำลังใจทำเยอะๆๆๆเลย ไปเจอกันค่ะ ตอนที่5ค่ะ ไปละ บ๊ายบาย